ผม ผู้ที่เขามา ตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านกำลังพิพินิจพิจารณาว่าสิล้มงัวหรือสิล้มหมูเพิ่นว่าเพิ่นสิถูกเลขบ่แลง จั่งใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อในช่อง banphot เกาะรั้วอีสานนะครับ เขาหน้าผู้ใหญ่บ้านก็ งามอยู่ครับเขาหน้าผมงามอยู่ คือว่าใครก็ของผมของผมอยู่ ไหนครับทีมงาน ทีมงานดาวจรัสฟ้า ทีมงานเก่าแก่ครับ ในโซนนี้ มาซอยกันครับ มาตุ่มมาโฮม ในฤดูการเก็บเกี่ยว โอ้ครับของผมไปคิดยังเขียวๆอยู่ครับ อ้าวพี่น้องครับไร่ละหกร้อยกว่าบาทนะครับ ไร่ละหกร้อยครับ โอ้ไม่รถอุ้มครับรถให้ให้สอบ รถให้กระสอบ รถให้สอบนะครับพี่น้อง รถรถอุ้มบ่ทันมีอยู่ครับในส่วนนี้จะรถให้ให้สอบครับ มันบ่คือโซนโซนภาค กลางภาคไอ้ข้าวโพดปานใดครับทางไอ้แถวสุรินทร์แถว นี่ยังมีเป็นรถไอ้ใส่กระสอบให้กระสอบอยู่ครับ รถอุ้มหายากอยู่ครับ คนมีต้นทุนต้นทุนครับ ก็เลยใส่รถ ซะก่อนครับ พี่น้องเอ้ยหอมกินเฟืองกินผักกระแยง ผักกระแยงก็กำลังออกดอกครับกบก็มีพี่น้องได้ห้าหกตัวแล้วครับกบ ซ่อมกบใส่กันครับรัดกบ ฝากไว้นำเด้อครับ ช่องน้อยๆ บ่ได้ มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับผม เป็นจั่งใดน้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเรา นี่ครับ จักเป็นกิโลจักบาทครับซุมื้อนี้ ใหม่ใหม่นี่ก็สิแพงแหน่อยู่ครับ แต่ว่าข้าวประมาณนี้อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่คนกำลังเก็บ เก็บเกี่ยวหลายนี่ก็สิ ราคาข้าวก็สิลงนะครับ นี่แหละครับ สมัยซุมื้อเฮ็ดนา โอ้ย สำบายครับ บ่ยาก ขอว่าแต่เรามีเงินลงทุนบ่ การใช้จ่ายกับ ค่าปุ๋ย ค่ารถไถ รถปั่น รถเกี่ยวครับ คันข้าวบ่เป็นราคาก็เอาอีกล่ะครับ ค่าปุ๋ยก็บ่ได้ทุน ค่าเกี่ยวก็บ่ได้ทุนครับ ส่ำว่าซื้อข้าวกินคือเก่าครับ สมัยซุมื้อเฮ็ดนา เฮ็ดนาสำบาย ได้จักตัวล่ะกบ โอ้ หมานเนาะ สมุน มาท่าลัดกบ ท่าลัดกบลัดหนู ไคแหน่พอดีครับ บ่ได้ยังมีลมอยู่ แดดอยู่ แต่ว่าก็มีลม เพราะว่ามันเข้า ไอ้ หน้าหนาวแล้วครับ ฝนบ่มีแล้วครับ มีแต่สิหนาวแล้วบัดนี้ บ่เกินบ่ายสองครับก็แล้วแล้วครับ มีแรงนำเพิ่นผู้เพิ่นได้เกี่ยวก่อนเด้อครับ บ่มีน้ำครับบ่มีน้ำ แต่ว่ากบก็พอได้กินอยู่ครับกบ ผักกะแยงก็หลายอยู่ครับผักกะแยง งามงาม ผมสิเก็บเอาอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าของผมจักสิส่ำใด ได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งว่ากัน ไร่ละหกร้อย หกร้อย ประมาณหกร้อยห้าสิบถึงหกร้อยเนี่ยครับ ประมาณไร่ละ คันฮอดข้าว ข้าวใหญ่ก็สิราคาก็สิขึ้นอีก ก็จะ เพราะว่าไอ้ช่วงคนเก็บเกี่ยวหลายครับ รถมันจะอั่งแล้วไอ้ รถเขาก็สิดึงราคาขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็จำใจต้องได้เอา ต้องได้เกี่ยวครับ อยู่แถวบ้านรถอุ้มบ่มีครับ หายากครับรถ แต่รถท้ายกระสอบนี่ก็ยัง โอ้ย ส่ำสิได้แต่ละคิว จองไว้ครับ คันบ่เว้าล่วงหน้าไว้นี่ก็ โอ๊ย บ่ได้เกี่ยว เพิ่นมาเกี่ยวใกล้ใกล้ก็ช่างก็บ่ได้เกี่ยวเดะครับ คันบ่เว้าล่วงหน้าเพิ่นไว้ นี่คือว่าเป็นรถ รถ รถขาประจำ เพิ่นสิมาเกี่ยวทุกปีทุกปีครับ ขาประจำ เก็บเกี่ยว พอได้ใช้บริการเพิ่นนี่ล่ะครับ เจ้าของรถเพิ่น คุณเอส เพิ่นเฮ็ดดีครับ เพิ่นเกี่ยวดี เกี่ยวงาม เกี่ยวจบ เอาส่ำนี้ก่อนครับ เฮ็ด ไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นก่อนครับ ไปแบกข้าวช่วยเพิ่นก่อนจักสอบ ก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่อง banphot เกาะรั้วอีสานไว้เด้อครับ ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม